คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม เอฟ ซี Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 24 กลับมาอยู่กับ Zlatan Ibrahimovic part ที่ สี่ แล้วนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมไม่เลยมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยนะครับผมและขอคนหนึ่ง Subscribe ครับพาช่องผมไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับมาฮะเดี๋ยววันนี้ครับเราไปดูปฏิทินกันก่อนเลยนะครับผมว่าเราจะต้องเจอทีมอะไรกันบ้างในวันนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกครับผมเราจะอยู่กันในศึก ยู ซี แอล นะครับผมเจอกับกาลาตาสลายนะครับแล้วก็เกมที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับผมว่าจะเล่นเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดหรือเชฟฟิลด์นะครับแล้วก็จบแน่นอนครับวันนี้เราจะมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบอกเลยว่าเดือดแน่ๆครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นไงก็ไปรอรับชมพร้อมกันเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาฝึกซ้อมกันก่อนเลยนะครับพร้อมแล้วก็ไปเลยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็เสร็จกันไปทั้งสามอันเลยนะครับผมบอกแล้วว่าช่วงนี้สลาตันเขาทั้งฝึกฟอร์มดีทั้งการฝึกซ้อมแล้วก็การแข่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมเกมแรกพร้อมกันเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมนี้ฮะนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับค่าความฟิตก็อาจจะไม่เต็มบ้างนะครับกองหน้าเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชครับกองกลางตัวรุกเป็นบรูโน่เฟอร์นันด์สครับปีกขวาอันโตนี่ปีกซ้ายเป็นแรดฟอร์ดครับกองกลางตัวรับอาราบัตจับคู่กับคาเซมิโร่ครับกองหลังแม็กควายจับคู่วารานครับผมแบ็คขวาดาโลแบ็คซ้ายเป็นมาลาเซียและโกเป็นอันเดรโอนาน่านะครับผมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมและก่อนที่จะไปเริ่มลุยครับรบกวนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม มาฮะรอบแบ่งกลุ่มนี้ต้องเก็บแต้มให้ได้เยอะๆนะครับผม เกมนี้ผมเรตติ้ง เจ็ดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ยิงไกลหนึ่งครั้งแล้วก็ยิงตรงกรอบสามครั้งนะครับผมโอเคได้เลยครับไปลุย และ ซี เอช จังหวะนี้เอาแล้วครับผมสปินขึ้นมาแล้วฮะ
This one, it should be a great contest.
และสปินขึ้นมาจังหวะนี้ว่าไงต่อฮะ ซี เอช และก็โดนมาเลเซียตัดได้ แล้วบอลจะแทงมาต่อที่มาคาแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดจังหวะนี้เอาไงต่อครับแรดฟอร์ดมาแล้วครับผมจังหวะนี้และซาตันวิ่งมาก่อนเลยจังหวะนี้แรดฟอร์ดเปิดมาต่อที่ซาตันยิงเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ยอย่างเดือดครับผมสวนมาทีเดียวจังหวะนี้ก็เป็นประตูไปเลยครับ นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ดูครับผมแรดฟอร์ดบอกสบายๆครับผมแล้วดูครับเปิดมาจังหวะนี้ก็วอลเล่ด้วยขวาเปี้ยงเดียวก็โหเรียบร้อยเลยครับ
Half volley.
โคตรสวยครับลูกนี้
Down. This is a very tidy.
นี่ครับไม่ต้องจับเลยครับเปี้ยงเดียวฮะโอ้โหสลาตันเอาเรื่อง บอลขึ้นมาที่แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดจะตบมาต่อบอลมาให้ที่สลาตันและสลาตันเดี๋ยวนี้เอาไงต่อครับมาจังหวะนี้แล้วก็ซัดซ้ายโชว์ไปทีนึงก็โอ้โหชนคานไอ้เหี้ย ตอเรล่าแทงมาบอลจะไปที่อาคาดี้และชนชนจังหวะนี้บอลมาที่ตอเรล่าและจังหวะนี้ชนอีกทีแต่บอลมาเข้าทางจังหวะนี้โอ้โหโอนาน่าบอกสบายครับ อุริยจ่ายขึ้นมาต่อที่ซีเอชครับซีเอชจ่ายมาต่อที่เบลฟิซาและตบมาต่อที่มาโรอีคาดี้โอติดวารานครับผมสวยงาม นะครับบอลมาที่ซาฮาครับจังหวะนี้และจังหวะนี้คาเซจะเข้ายังไม่ได้และบอลมาที่ตอเรล่าต่อมาที่เซียสยิงลูกนี้ก็โอ้โห โดนจนได้ครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตามมาแล้วจังหวะนี้ฮะฮาคิมซีเอช โอ้โหเปิดช่องตรงกลางดูครับพลิกมาโล่งเลยครับแล้วเปิดช่องเฉยเลยครับทางด้านของเดียโก้ดาโล
That's a top
โอ้โห น่าจะมาบังทางยิงไว้ครับ เอาแล้วบอลจังหวะนี้แทงมาต่อบอลมาที่สลาตันครับและสลาตันดึงมาต่อจังหวะนี้แล้วก็ยิงซ้ายลูกนี้ก็โอ้โหไม่เข้ากรอบครับโอ้ ดิบาเบ้จังหวะนี้แทงมาต่อครับบอลมาถึงซาฮาและมาที่มาโรยคาดี้ครับต่อมาที่เรสเมอร์เทน และเมอร์เทนจังหวะนี้ไงต่อครับจะเข้ายังไม่ได้ครับ และบอลค่อยๆไหลมาเรื่อยๆและจังหวะนี้อีคาดี้ยิงลูกนี้ก็โอ้โหโอนาน่าเซฟไว้ได้ครับ และมีการเปลี่ยนตัวนะครับผมฝั่งเราเอาอันโทนี่ออกส่งเมสันเมาเข้ามาครับ เอาละครับบอลมาที่หน้าของฟิตซาฮาครับซาฮาจังหวะนี้ไงต่อ และบอลพลิกมาต่อนี้และต่อมาได้และบอลมาที่ดิบาบี้ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าเฉยเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
What? What the fuck?
เอาแล้วครับผมทางด้านของแมนยูบอกเลยว่างานเข้าแล้วครับผมจะคาบ้านหรือเปล่าในเกมนี้ครับ โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับผมโอนาน่ายืนตำแหน่งพลาดอีกแล้วครับผมเปิดช่องทางซ้ายไว้ครับโอ้โห เมสันมาเลยเปิดมาต่อถึงสลาตันไหมไม่ถึงครับและจังหวะนี้บูโน่มาต่อที่สลาตันยิงซ้ายลูกนี้ก็โอ้โห โอ้เซฟได้อีกครับซาฮาจังหวะนี้จ่ายมาต่อคาเซดักได้สวยแล้วบอลมาต่อที่เมสันเมาส์แทงมาเลยฮะจังหวะนี้บอลมาที่สลาตัน และสลาตันตกมาต่อบอลมาต่อที่บูโน่เฟอร์นันเดสเรียบร้อยครับผมโอ้โหสองสองครับสวยงามมาจังหวะนี้โอ้บูโน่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  โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมสลาตันครับรออยู่แล้วก็แทงมาจังหวะนี้บูโน่บอกสบายๆครับลูกนี้
He never looked like
แล้วก็ปั่นซ้ายไปก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาละครับผมตามตีเสมอได้ครับผมสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้และก็หมดเวลาไปครับผม
At the end of the game, the two sides cannot be separated.
โอ้โหเกม แรกครับเสมอกันไปด้วยสกอร์ สอง สองครับผม
But what will the home fans be feeling about what they put into the game?
Well, it's a really solid start from them. Four points from six.
ไม่ เป็นไรครับโอ้ เสียว่าเสียดายครับผมแต่อย่างน้อยก็ยังมี
If they can get another win on match day three, they'll be in a great position to make the knockout stages.
หนึ่งแต้มครับ เอาครับผมเกมนี้เรตติ้ง เก้าจุดสอง นะครับผมและยิงไกลไม่ได้ครับผมแล้วก็ยิงตรงกรอบแค่สองครั้งเท่านั้นเองครับโอ้ เอาละครับคุณผู้ชมและเกมถัดไปครับผมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเดี๋ยวเราจะ simulate match ไปเลยนะครับ โอ้โหก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอีกแล้วนะครับผมสลาตันยิงไปหนึ่งลูกนะครับเอาละครับคุณผู้ชมและเกมถัดไปครับผมอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกครับจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนักเตะของเราก็จะเป็นชุดเดิมเลยนะครับผมเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือเอาสกอตแม็กโทมิเน่นะครับผมลงแทนทางด้านของอัมราบัตนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมรบกวนครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม เอาละครับมาดูครับว่าเกมนี้นี่จะเป็นยังไงนะครับผม
Than to test themselves on a stage like this.
เกมนี้เรตติ้ง แปดจุดห้า นะครับผมหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้แล้วก็ยิงตรงกรอบทั้งหมดสามครั้งนะครับผมโอเคได้เลยครับจัดไปลุย อ่าแล้วบอลเจ้านี้เขาเปิดช่องให้สลาตันก็ลงทักทายหน่อยละกันครับทีหนึ่งก็โอ้โห ไม่มีอะไรครับมาต่อจากนี้บอลมาที่คาเซ่แล้วมาที่บูโน่บูโน่ไหลมาตอนนี้มาที่สลาตันสลาตันจังหวะนี้โอ้โหดึงก่อนนิดนึงนะก่อนจะจ่ายมาบอลมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดนี่หลบไม่ได้บอลที่สลาตันปั่นดูลูกนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมโอ้หนึ่งศูนย์แล้วผมจากสลาตันอิบราฮิโมวิชวู้ โอ้นี่ครับบอลเจ้านี้ครับผมดูครับจ่ายคืนมาดูว่าสลาตันบอก
Just look how well balanced
ปั่นให้งามๆครับผมโอ้โหคมๆเข้าสามเหลี่ยมไปเลย
Great composure to hit the target.
สลาตันมาต่อจากนี้บอลมาที่แม็กโทมิเน่แล้วแทงมาต่อจากนี้บอลมาที่อันโตนี่แล้วแทงมาต่อนี้สลาตันยิงโอ้โหเบาเกินไปครับผมจังหวะนี้และบอลมาต่อจากนี้มาที่บริวสเตอร์ตบมาต่อตรงนี้ครับและเข้าลูกนี้ได้ไหมได้ก็เฮียแล้วโอ้โหเกือบโดนครับและบูโน่โยนข้ามมาจากนี้สวยครับและจากนี้บอลมาต่อจากนี้สลาตันไหมสลาตันไหมอิสสลาตัน ทามโอ้โห ไม่ได้ครับ แทงมาต่อนี้ครับบอลมาที่มาคาแรดฟอร์ดและแรดฟอร์ดตัวนี้โอ้โหชิบหายแล้วได้อยู่และตัวนี้ได้อยู่สลาตันแทงมาต่อแล้วสลาตันยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นบูโน่แทงครับไม่สลาตันแทงครับงงไปหมดแล้วครับผมภาคจังหวะนี้ มาฮะฟอร์มดีจัดครับผม
Well, here it is again.
โอ้นี่ครับบอลโจนนี้ครับผมบูโน่
He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and there's certainly no doubt about the finish.
แทงมาต่อจังหวะนี้ดู ครับพี่ตั้นหลุด มาแล้วก็ซัดซ้ายไปเลยครับลูก นี้ โอ้โหคมกริบ กริบ
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
โลจังหวะนี้คืนมาก่อนเลยครับจังหวะนี้โอ้ตัดได้ตัดได้สวยและอันโทนี่แทงมาต่อครับบอลมาต่อให้ที่หน้าของ
Tackle away.
Zlatan Ibrahimovic และอิบราจังหวะนี้ว่าไงครับอิบราพามาแล้วครับผมจังหวะนี้
Control.
และอิบราจังหวะนี้ก็ซัดไปเลยลูกนี้ก็โอ้โหยังไม่ได้ครับผมมุมมันแคบเกินไปครับ ฝั่งเราเปลี่ยนตัวครับผมเอาเมสันเมาส์ครับผมเข้ามาแทนหน้าของอันโทนี่ครับ
Both will rely on
บอลมาที่ซาตันคืนมาต่อบูโน่อีกที
Nottingham Forest here.
และไปต่อที่คาเซ่ครับจังหวะนี้บูโน่
Fill us in.
และแทงมาต่อนี้ได้อยู่ครับเมสันเมาส์ยกมาแล้วบอลแทงมาต่อที่ซาลาตันอิบราฮิโมวิชเรียบร้อยครับผมแฮตทริกไปเลยครับผม โอ้โห
Masterclass in finishing. Just can't.
จัดหนักครับผมแบบนี้จัดหนักครับผม
Well, here's the replay.
โอ้บอลเจ้านี้จากเมสันเมาส์ครับผมดูครับ
They break forward once they win the ball back.
แทงมาต่อจากนี้สลาตันหลุดเลยครับแล้วก็ซัดเสาแรก
And then the shot could not be hit any better.
ไปลูกนี้ก็เรียบร้อย ครับโอ้โห
Struck with such venom.
คมกริบครับผม
Great goal.
สวยจัด และเปลี่ยนตัวผมฝั่งเรามาเลเซียออกครับผมส่งหน้าของวันพิซาก้าเข้ามา อีแกนจังหวะนี้จ่ายมาต่อที่นอร์วูดครับ
Minutes left
และมาถึงด้านของดิอาร์และดิอาร์หลุดอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ปล่อยหลุดได้ไงครับผมกองหลังของแมนยูและจังหวะนี้โดนไหมโดนไหมลูกนี้ก็โอ้โหติดวาลานครับมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาที่คาเซมิโร่และแจงมาต่อจังหวะนี้ซาลาตันครับ และไปแล้วผมจังหวะนี้ซาลาตันโอ้ซาลาตันวิ่งหลุดมาได้ครับผมจังหวะนี้และซาลาตันดึงมาก่อนแล้วก็ยิงลูกนี้เลยก็เรียบร้อยก็โอ้โหมา มาคนเดียวผมมาคนเดียวผมจังหวะนี้สลาตันบอกกูมาคนเดียว โอ้โหเหงื่อเหงื่อหุ้ยสวยว่ะภาพสวยว่ะ นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ฮะวิ่งมาเลยครับผมคนเดียวครับ
Scorer, but you have
แล้วก็หลบมาได้จังหวะนี้ก่อนจะซัดซ้ายเข้าไปเสาแรกครับโอ้โห
near post cover from me. No wonder he's frustrated with himself.
โหดจัดครับผมพี่ตั้นเราครับ อ่าแล้วครับผมจังหวะนี้วานบิทมาแล้ววานบิทจังหวะนี้เปิดมาเลยจังหวะนี้สลาตันพร้อมอยู่แล้วโอ้โหข้ามคานแล้วก็หมดเวลาไปครับโอ้โห
Final whistle. United are the winners today anyway. What did you think of their performance all told?
เอาครับผมพี่ตั้นเราได้บอลกลับบ้านไปครับผมเกมนี้
Full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game. It was a great
เรตติ้งครับผมเต็มสิบหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้แล้วก็ยิงตรงกรอบถึงแปดครั้งนะครับผมโอ้โหฟอร์มดีจัดครับเกมนี้ อ่าละครับคุณผู้ชมและเกมที่เจอกับโคเปนเฮเกนนะครับผมเดี๋ยวเราจะ simulate match ไปเลยนะครับผม แมนยูผมชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ครับผมบูโน่กดไปสองเม็ดครับผมมาเลเซียหนึ่งเม็ดแล้วก็บูโน่ฮะโอ้โหกดแฮตทริกครับผมบูโน่ฟอร์มดีจัดครับเอาละครับคุณผู้ชมและเกมสุดท้ายนะครับผมจะมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนครับพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับผมนักเตะของเราก็จะเป็นชุดใหญ่จะหนักจะเต็มเช่นเคยนะครับผมแต่ค่าความฟิตนี่ไม่เต็มนะครับผมเพราะว่าเราเพิ่งเตะเกมกลางสัปดาห์มาครับผมบอกเลยว่าเกมนี้น่าจะหนักอยู่พอสมควรนะครับ มาครับคุณผู้ชมรบกวนครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเกมนี้เตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับผม
That's what we have on the
ไปฮะเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ เกมนี้ครับผมเรตติ้ง เจ็ดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ส่งสำเร็จในแดนคู่แข่งสองครั้งนะครับผม และก็เลี้ยงบอลได้สำเร็จอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหหนักแน่นอนเกมนี้
Live coming up next on E A T V.
และจังหวะนี้ตัดได้สวยได้เวลาส่วนของแมนยู
Attack to an end.
อ่าครับผมแล้วบอลมาต่อจากนี้สวยครับไทยเร็วมาเลเซียมาเลเซียตัวนี้ว่าไงครับเปิดมาเลยครับบอลจากนี้สลาตันพร้อมอยู่แล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยผมล้ำหน้าไอ้เหี้ยเอ้ยอ่าครับบอลแล้วบอลมาต่อจากนี้ได้อยู่ครับและบอลขึ้นมาแล้วฮะจังหวะนี้ บูโน่ยกมาต่อจากนี้สลาตันพักเลยครับลูกนี้แล้วก็ซัดลูกนี้ก็โอ้โหยังไม่ได้ครับแม่งก็เดี่ยวไปไหนแล้วบอลเปิดมาต่อจากนี้ไม่ได้ครับดาโล แล้วบอลมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดคืนจากนี้มาเลเซีย แล้วก็โอ้โหไม่ไปข้างหน้ากันอีกแล้วครับ แล้วบอลจากนี้ซาตันมาแล้วครับผมจากนี้ก่อนจะปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมมาฮะมานาทีที่ห้าสิบสองผมจากสลาตันอิบราฮิโมวิชวู้ โอ้โหกว่าลูกแรกจะมาผมสลาตันมาแล้วครับ
Well, here we can
นี่ครับผมบอลจากนี้ครับพาวิ่งขึ้นมาครับผมโอ้แล้วช่องมันเปิดโล่งๆแบบนี้ก็
but he's
ปั่นไปเลยครับผม
work to do. Just look at the
สโตนนั่นก็จะเสียบอย่างเดียวแล้วผมจังหวะนี้
still get his shot away. That's a really good finish.
แล้วเจ้านี้แทงมาต่อครับบอลมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาที่บูโน่แล้วแทงมาต่อที่ซาตันไปแล้วครับผม แล้วเจ้านี้ซาตันดึงแล้วก็ยิงลูกนี้ก็โอ้โหฉลับครับผมไม่ได้ครับ และมีการเปลี่ยนตัวครับผมฝั่งเราครับผมเอาอาราบัตออกครับผมส่งทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสเข้ามาครับ อ่าแล้วบอลเจ้านี้หวดทิ้งยาวขึ้นมาก็เสร็จวารานครับบอลมาที่อันโทนี่ อันโทนี่ตกมาต่อบอลมาที่ซาตันนะแล้วไปต่อนี้ได้อยู่แล้วเจ้านี้มาต่อแรดฟอร์ดมาที่ทางด้านของซาตันหลุดแล้วก็ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้ยมาแล้วฮะสลาตันอิบราฮิโมวิชลูกที่สองครับ วู้สุดจัดประหลัดบอก นี่ครับผมบอลจะให้ดูครับเล่นกันเร็วว่าจากนี้ตบมาแล้วดูซาตันวิ่งหลุดขึ้นมาเลยครับผมก่อนที่จะซัดเสาไกลลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เอาเลยครับพระเจ้าโคตรเดือดพระเจ้าโคตรเดือด มาที่ดังกวาเดียว มาต่อให้ที่โซนครับ มาถึงด้านของเดอะบอยและเดอะบอยจะวันนี้ไงต่อโดนบังอยู่แล้วบอลเปิดมาต่อตรงนี้บอลมาเข้าทางฮาแลนด์เอาไอ้เหี้ย
Here he is. You never know.
โอ้แล้วโดนเฉยเลยอะไรครับเนี่ย
Themselves.
โอ้นี่ครับบอลจะนี้ดู ครับ
Well, here's the replay, and he just highlights his
จากที่ไม่มีอะไรครับผมมาเข้าทางแล้วดูฮาแลนด์ครับผมยิงมุมแคบ
does so well to keep it down.
โคตร คมเลยครับโอ้ โห
That's a really good half volley.
บอลมาที่ด้านของแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดจะนี้มาต่อที่สลาตัน แล้วขึ้นไปต่อจากนี้ครับบอลมาที่บูโน่แล้วบูโน่จากนี้แทงมาต่อได้ครับบอลมาที่สลาตันจังหวะนี้ล้ำหน้าอีกแล้วครับ
How marginal quite use that break in the manner that they'd hoped.
อ่าครับบอลจากนี้มาที่ เบอร์โดครับ เบอร์โดจากนี้ไงต่อครับเราค่อยๆดันเข้าไปครับ
And the electronic board has been held aloft. Three additional minutes.
แล้ว บอลจากนี้มาที่ฮาแลนด์อีกแล้วโอ้โหเซฟได้เฮียอย่างสวย
As they look for an equaliser.
แล้วบอลนี้โอ้โหนั่นน่าเซฟและก็หมดเวลาครับผมวู้
Down as
โอ้โหแมนยูชนะแมนซิตี้เป็นสกอร์ สองหนึ่ง ครับ
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the ninety minutes, and they fully deserved their victory today.
สุดจัดประหลัด บอกครับผม โอ้โหเกมนี้โคตรตึงบอกเลยครับ เรตติ้งเกมนี้เต็มสิบนะครับผมส่งสำเร็จในคู่แข่งเก้าครั้งครับเลี้ยงบอลสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหสุดยอดครับสลาตัน โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับใครชอบนะก็อย่าลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมบอกเลยว่า part นี้นี่เกมเจอกับแมนซีนี่แม่งโคตรตึงนะครับผมแต่ก็ชนะมาได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันตอนต่อๆไปด้วยนะครับผมว่าสลาตันฟอร์มจะเป็นยังไงกันต่อนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ